สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะ
มันน้อยนะแม่ลูก
ทุกท่านตอนนี้พวกเราก็เดินทางเนาะมาถึงอำเภอวานอน นะครับ ก็ แวะปั๊มนะฮะนะทำธุระส่วนตัวนะครับ
คือว่า
ก็เดี๋ยวจะ แวะทานข้าวก่อน นะครับ พี่น้อง ทานข้าว พาน้องไอเดียเนาะทานข้าวนะครับ น้องไอเดียซื้ออะไรลูก
ซื้อขนม
ซื้อขนมแล้วครับ
แล้วก็โออิชิครับ
อ๋อ นะก็จะทานข้าวแล้วก็จะไป ดูเหล็กก่อนนะฮะก่อนที่จะเข้าไปที่ นาลุงพลป้าแตนนะครับ ก็ น่าจะไม่ได้ เขาทำ อะไรหรือเปล่าเนาะในวันนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ดูนะทุกท่านเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกท่านเนาะเดี๋ยวเราทำธุระของเราก่อนนะครับไหนๆก็มาถึง ที่แล้วนะฮะก็จะเข้าไปดูเหล็ก นะเพราะว่า ผมจะเข้าไปทำโครงการนะฮะในอาทิตย์หน้า นะครับ พี่น้อง ในอาทิตย์หน้าเลยนะครับ เพราะว่าคนที่ พวกเราเนาะไปสำรวจนะเขาก็ รอนะครับ ส่วน เรื่องประเด็นต่างๆนะฮะผมจะขอยุติก่อนเนาะ ในวันนี้นะครับนะ <laughs> เพราะว่าผมมาเที่ยวนะครับ พี่น้องพาลูกๆมาเที่ยวเนาะไม่อยากจะ คุยเรื่องประเด็นเท่าไหร่นะครับ มาเที่ยวก็คือมาเที่ยวนะครับ ทุกท่านเนาะ <laughs> นะครับ แล้วก็อย่านะครับ ฝากพี่น้องทุกท่านด้วยอย่าดึง เรื่องราวต่างๆเนาะ ที่มัน เก่านะฮะ ขึ้นมาอีกนะฮะ นะอย่าพยายามดึงพวกเรานะเข้าไป ยุ่งเกี่ยวด้วยนะฮะ FC เนาะ ขออยู่เงียบๆแบบนี้นะครับ ทุกท่านเนาะสบายใจดีกว่านะครับ เราแวะทานข้าวที่ไหนแม่
ไม่รู้เหมือนกัน
กินอาหารตามสั่งก่อนตรงนี้ก่อนเนาะ
อืม
เดี๋ยวก็จะ
ตรงไหน
นี่ตรงร้านนี่
มีบอก
เราเลยมาหรือเปล่า ต้องออกไปตรงนี้เนาะ ตรงที่เราเคยกินนะ
โอ้ไปไป
เดี๋ยวแวะทานข้าวก่อนนะครับ ก็ ไม่ไหวแล้วนะครับ ทุกท่านเนาะนะเดี๋ยวแวะทานข้าวก่อนนะครับ โอ้ วันนี้น้องไอเดียนะฮะ อยากมาด้วยนะทุกท่านเนาะนะ ไปลอง แวะทานข้าวก่อนแป๊บนึงนะ ก็ฮะ เอาอะไร ไม่มีอาหารตามสั่งเหรอ
ยังไม่แล้วเขายังไม่แล้วไม่มีเขากินแล้วนะ
เอาเราเคยกินร้านไหน
นี่แหละ
ไม่ใช่
ร้านอะไรครับ
ร้านอาหารตามสั่งนะคะ
อาหารตามสั่ง
เขาเจ้าหยุดเบิดนะ
คนปีดเบิร์ด้
โอ หยุดเบิดเนาะ
เขาเจ้าหยุดตามมัน
โน
นั่นไก่ย่างตาม
เอาไก่ย่างเนาะ
ฮะเอาไก่ย่าง
เขาเจ้า
เอาเหรอคะ
โอ้น่าอร่อยนะ FC ไก่ย่างนะครับ
เหลือตัวนึงนะครับ เพราะว่าเขาเจ้ามาสั่งเลย
ครับ
กินนี่เนาะ
บอค่ะใส่ถุงใส่กล่องอะไร
กินนี่บ่ ใส่กล่องก็ได้
เอาแต่ไก่เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
<laughs>
นี่
นี่นะ สรุปก็ซื้อไก่ย่างเนาะทุกท่านเนาะเดี๋ยวเราจะไป ดู ไปร้านเหล็กก่อนนะ FC เดี๋ยวมันสายเนาะ ทุกท่าน
จะเป็น
<coughs> ไงไอเดีย ไม่ได้มานานแล้ว ไอเดียไม่ได้มานานเลยเนาะ
ปีหนึ่งปี
ฮะ
ปีหนึ่งแล้ว
1 ปีแล้ว
ครับ
ปีกว่าๆแล้วน้องไอเดียนี่
ครับ
อ่ะ <laughs> อ่ะ เนาะทุกท่านโอ้ก็เห็นประเด็นเนาะทุกท่านก็ไม่อยากจะพูดเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของเรา นะครับมีอะไรก็คุยกันเนาะทุกท่านเนาะ นะครับมีอะไรก็คุยกันนะครับ <coughs> เพราะว่ามัน <laughs> ผมก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเท่าไหร่เนาะทุกท่านเนาะมันไม่ใช่เรื่องของผมนะ ก็มีอะไรก็คุยกันนะครับทุกท่าน นะ โอ้แป๊บเดียวอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ร้านเหล็กนะฮะ อ่ะนี่นะครับพี่น้อง น้องไอเดีย
ข้าวครับ
หิวข้าว
หิวข้าวเลยบ่ลูก
ครับ
ทานก่อนแล้วนะฮะทุกท่าน
9:30แล้ว
อร่อยไหม
ครับ
อร่อยครับ
9:30แล้วเนาะ
แวะซื้อไก่ให้ไอเดียนะคะ
อืม
ไม่ได้กินไก่นานแล้ว
ไม่ได้กินนานแล้วบ่ลูก
ครับ
อืมไม่ได้กินนานแล้ว
อันไก่ที่แม่ทำนะมันเป็นก๋วยเตี๋ยวบ่ก๋วยเตี๋ยวโครงไก่บ่
ครับ
ก็เลยไม่ชอบว่างั้น
ครับ
โอ้เราแวะปั๊มน้ำมันทำไมไม่เติมน้ำมันเนาะ
ครับ
ไม่รู้เจ้าแล้วเนาะเฮ้ย
เอ้ยเงินไหล
เงืดหลายเงืดแห้งเงืดคัก
อืม ดูน้องไอเดียทานข้าวนะครับพี่น้อง
อร่อยอร่อยบ่ลูก
ครับ
กินอะไรมานะน้อง
นอก
วันนี้ไอเดียก็นะกินไก่ไป ซื้อไก่มา1 ตัวนะเดี๋ยวพ่อกับแม่ก็จะปั้นกินด้วยนะคะ เดี๋ยวรอพ่อมาต่อยขับรถ ก่อนเนาะ
วันนี้เราก็รถเนาะ
วันนี้เราก็ใช้ชีวิตในรถนะพี่น้องกินข้าวกินปลากินน้ำกินข้าวนะซื้อเสร็จแล้วล่ะน้ำ ใส่รถไว้เผื่อหิวนะคะ
ซื้อแล้วบอก
ซื้อแล้วน้ำซื้อแล้ว
ร้านเหล็กเขาจะเปิดไหมนี่
วันหยุดเนาะ
วันหยุดด้วยโอ้ย
ไม่รู้แล้ว
เปิดกับใครแน่เนาะ ไม่เปิดนี่
ไม่ใครแน่แล้ว
เราจะยังไง
ไม่เปิดเราก็ต้องโทรมาแล้ว
โทรมาบอกโทรมาสั่งเนาะ
ใครแน่
ใครแน่บอกรู้บอก ได้กินแล้วใครแน่เลย
ครับ
ดูผ้าห่มพี่น้องเอ้ยนี่เต็มรถนะผ้าห่มหมอน
<laughs>
ถ้าไอเดียมานี่ต้องมีผ้าห่มมีหมอนนะ
ใช่
ลูกๆมาด้วยก็จะมีสิ่งนี้นะไม่ขาดในรถ รถก็จะรกๆหน่อย ก็ไม่เป็นไรนะรถส่วนตัวครอบครัวเราเนาะ
ต้องครบ
บางทีนะผ้าห่มก็จะอยู่ในรถเราประจำนะไม่เคยเอาลงนะ
เนาะ
อ่ะฝากคลิปนี้นะคะพี่น้อง ก็มาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะเราก็เดินทางจะถึงแล้วนะถึงวานอนแล้วเนาะ
ใช่เดี๋ยวไปแวะร้านเหล็กก่อน
แวะร้านเหล็กก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ